จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน Channel อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน Channel ก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 23 ตุลาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะเป็นคืนวันเสาร์เนาะก็มีแนวทางให้ดาว VIP ดาวเดียวเนาะจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน Channel ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน Channel อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้นดาวโจนส์ที่เราให้ไปคืนวันศุกร์ที่ 22 ตุลาเนาะว่าทั้ง2ดาวผลออกตัวใดจ้ะกลับไปเบิ่งดาว VIP ก่อนเลยเนาะจ้ะดาว VIP เราให้ไปฟัน1วิ่งรูด2กับ1จ้ะ ผลที่ออกมาเนาะจ้ะ บนออก 651ล่างออก88จ้ะเฮากับเข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด1ก็ออกหา1เนาะจ้ะเป็นได้แน่นอนจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อน Channel จ้ะพากันได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮากับเข้าบนกันไป กลับไปเบิ่งผลต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลดาวปกติว่าออกตัวใดจ้ะ ดาวปกติเฮาก็ให้ไปฟัน6วิ่งรูด7กับ6จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก702ล่างออก94จ้ะเฮากะเข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัว วิ่ง7เนาะจ้ะกะออก704เนาะจ้ะเนาะ เป็นได้แน่นอนจ้ะผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน Channel จ้ะสำหรับดาวปกตินี่พากันได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะกะเข้าบนกันไป เฮาก็เบิ่งรายงานผลไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์เนาะจ้ะของคืนวันเสาร์ที่ 23 ตุลาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮากลับไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮากลับมาตามต่อกันเลยจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันเสาร์ที่ 23 ตุลาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้เป็นดาว VIP เนาะจ้ะเฮากลับไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางดาว VIP ก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะ เฮาก็ให้เด่น9 กับเด่น0จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเก้า วิ่งรูดก็ให้0กับ9จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้91 92 93 94จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้01 02 03 04จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อแล้วจ้ะสำหรับ หุ้นเนาะจ้ะเนาะตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใจแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดเด้อจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเล่นเป็นแนวทางกันเบิ่งจ้ะ เป็นไดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 23 ตุลาไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นแนวทางดาว VIP เนาะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใดเพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า